เจ้าชา
นี่นะครับ มิดพีทแมกเกอร์เลยเนี่ย แต่ยังไม่ได้ลงครับ
นักร้องอะ
โอ้
เพลงเมเกอร์นักร้องอะ
นี่
อย่าบังจะอ่านนะ
ติดหนามติดหนาม
เออก ล้องชัดเลยเหมือนกันนะ
โคตรชัดอะ
นี่นี่ยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้ออะไร
ซัมซุงกาเล็กซี่
ฮะ
ใครอ่อยตาเนี่ย
อืม
อืมเดี๋ยวมันเกี่ยวหน้าเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวข้ามตกไปฝั่งนู้นถือว่า
อืม
เฮ้ยตายเลยแหละ
มันก็ตกถือว่าไอ้เหี้ยแม่งน้ำเข้าด้วยไอ้เหี้ย
เอาดอกเขาได้ครึ่งนะ
แม่ง
โอ้เตอร์ไปขึ้นทีเลยเร็ว
เฮ้ยมันไม่เจ็บนี่ตอนแรกดูเหมือนเจ็บเยอะนะ
หน้าตายนู่นทีแรก
เฮ้ย
เจ็บหน้าตายนู่น
ใจเย็นนะเถอะ
เห็นมึงตัวมึงใหญ่ใช่ไหม
เยี่ยกูห้ามไม่ไหวแหละสัตว์
ล้มดังนะมึง
เออเดี๋ยวพอเขาตบมาก็หาไม่ได้
ล้มดังด้วย
มีมือเหมือนกันตบมาเลย
คราวที่แล้วโดนยังไม่จบจบเลย
เอาละเตอร์เตอร์ไปไหนนะเตอร์
โอ้ย
มุดเข้าไปถ่ายข้างในเลยกูอะ
เออได้เตอร์
ปล่อยออก.